บนการเรียนรู้ทุกเส้นทางจะมีบททดสอบมากมายนะคะ ผ่านระดับหนึ่งไปแล้วก็จะขึ้นสู่เลเวลต่อไป แล้วก็จะมีบททดสอบเข้ามาอีก อยู่ที่ว่าเราผ่านเราก็รอดค่ะ ถ้าไม่ผ่านต้องกลับมาเริ่มต้นในจุดเดิมที่หนักหนาสาหัสกว่าเดิม ขอฝากบทกลอนเส้นทางนี้สู่ทุกท่านนะคะ บนถนนล้วนแล้วแผ้วขวากหนาม หากคลั่นคล้ามท้อถอยคอยหวั่นไหว ย่อมปรากฏพ่ายเหตุทุกเพศภัย กิจการใดจะพลอยล่มมิสมปอง บนถนนล้วนแล้วแผ้วขวากหนาม หากพยายามฝึกฝนมิหม่นหมอง ย่อมปรากฏสุขสันต์ตามครรลอง กิจการผ่องจะรุ่งเรืองแลเฟื่องฟู แค่ปรับเปลี่ยนมุมมองตรองสาเหตุ ใช่ยกเทศเรียงร้อยถ้อยสวยหรู ใช่กลั่นกรอนสอนสั่งดุจดังครู เราเพียงผู้ผ่านวัยใช่เชี่ยวชาญ ทุกบทจรร้องหนาวเรื่องราวโยง ว่านอนโลงแจ้งคดีที่เคยผ่าน คือบทเรียนเจนจบประสบการณ์ เกิดตำนานเฉพาะตนบนโลกจริง บนถนนล้วนแล้วแผ้วขวากหนาม อาศัยนามตำราอมิตรามาสวมสิง ร่างอักษรอ้อนภาคฝากท้วงติง อย่าทอดทิ้งหรือลบเลือนนะเพื่อนกัลยาณมิตรเอ่ย ก็เป็นบทกลอนให้กำลังใจทุกท่านนะคะ สิ่งที่ท่านพบเจออาจจะเป็นแค่เสี้ยวธุลีดินของคัมภีร์นี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเสี้ยวธุลีดินของครูบาอาจารย์ที่ท่านเสียสละเวลามาถ่ายทอดประสบการณ์ มาบอกมาสอนมาเล่าเรื่อง เรานำเอาคัมภีร์นี้ไปปรับใช้กับทุกสถานการณ์นะคะ ใช้ความรักเป็นยานพาหนะ และใช้สติความรู้สึกที่ดี เป็นกุญแจขับเคลื่อนไปสู่จุดที่ทุกคนต้องการได้ ด้วยรักนะคะ จากอาจารย์เจ้าสัวค่ะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ ให้กับทุกๆท่านด้วย